ปิดการขายเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งคันครับผม สำหรับเจ้าขุนแผนเยอรมันนะครับผมปิดการขายเรียบร้อยนะผมพอดีพี่เขาบอกว่าพี่ออดอยากได้รถที่แบบว่าราคาไม่แพงมากนะผมแสนกว่าบาทเฮงๆรวยๆนะพี่นะขอบคุณครับผม ซื้อรถกับเราต้องไวนิดหนึ่งนะผมชักช้าไม่ได้การผมคิดนานเพื่อนเอาไปขับกันหมดแล้วนะฮะพี่ก็อยากได้รถไป ขับขี่ไปใส่ทะเบียนไปด้วย จัดไปพี่เฮงๆรวยๆนะครับผมขอบคุณพี่ต้นพี่หมีด้วยนะครับพี่เขาร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปครับผมโชคดีมีชัยนะพี่นะ ขอบพระคุณมากๆครับ โอ้โห ดู โคตรสวย นี่รถแสนนิดๆนะครับผมก็สวยได้เหมือนกันนะ หล่อเนียนครบจบเลยนะผมขอบพระคุณพี่ต้นแล้วก็พี่หมีมากๆนะครับขอให้โชคดีมีชัยนะพี่นะขับขี่ปลอดภัยมีความสุขกายสบายใจมั่งคั่งร่ำรวยในทุกทุกวันเลยครับผมเฮงเฮงรวยรวยนะพี่นะยินดีด้วยครับผมบอกแล้วครับผมไม่มีลำครับผมทีมนี้นะฮะอีกแล้วครับท่าน ชอบถูกใจ ไม่ต้องดูรถบอกว่า มาซื้อเลยโอ้โหขอบพระคุณมากๆครับผมขอบคุณครับพี่เฮงเฮงรวยรวยครับผม ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับก็ยังมีรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตนะผม มีให้ท่านเลือกสรรอีกมากมายนะครับ ใครที่ชอบใครที่เกิดวันพฤหัสนะผมสีส้มจัดไป สำหรับเจ้า FT86 นะผมเครื่อง 2,000 FT86 ชุดแต่ง Rocket Bunny นะครับผมคันนี้เปิดราคาไว้แค่ 1,190,000 บาทนะฮะขายแลกเติมซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีไม่มีเวลามาเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวอ้าวไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ หรือใครที่กำลังมองหารถสปอร์ต 90 ที่เป็นตำนานนะผมไปจอดไว้ประดับบ้านนี่คือ Mazda RX-7 เว้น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 นะผมชุดตรงชุดแต่งมาครบจบที่นี่ที่เดียวนะฮะที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมรถเขาสวยจริงครับผม สวยจนคุณต้องซื้ออ่ะฮ่า นะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะครับผม เนียนๆนะผมอัปเดตสต็อกกันไป อ๋อสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามานะผมยังไม่ได้รีวิวเนาะเพิ่งเข้ามานี่คือ BMW ผม 520D นะผม LCI แล้วเรียบร้อยนะผมของแต่งเกือบล้านนะผมคันนี้นะคุณดูก่อนนี่ จมูกหน้านี้แท้นะผมเบิกศูนย์นะชุดนี้ก็เบิกมา 5-6 หมื่นนะคันนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ นี่ลิ้นนงลิ้นหน้าคาร์บอนหมดนะผมเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงเนาะเป็นตัว LCI แล้วเรียบร้อยนะผมอันนี้แรปด้านมานะแรปด้านก็หมดไปวันแสนกว่าบาทนะผมเบรกล้อครบจบโอ้โห จัด fitment โลโก้50 ปีมันสวยนะ นี่สเกิร์ตข้าง เขาเรียกอะไรคาร์บอนรอบคัน เนี่ยครับผมข้อดีของการมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมคัดแต่รถสวยๆแบบนี้ไหมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะผมนี่ครอบข้างคาร์บอนนะผม pure carbon นะโอ้โห ครบจบจะบอกเลยขับดีจัดนะผมเครื่องเทอร์โบด้วยนะเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบทั้งประหยัดทั้งขับดีครับผมมีไว้ติดบ้านนะผมของแบบนี้นะนี่ 520D ดู ducktail ข้างหลังก็เป็น pure carbon นะครับ ครบจบเลย เนียนจัดเนียนจัดนะฮะ เนี่ยผมใครที่ไม่มีเวลาไปแต่งนะผม ให้มาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมรับรองว่าท่านได้รถแต่งสวยๆกลับไปใช้งานแน่นอนนะผมนี่อีกหนึ่งคันนะผมค่าย Subaru TX กับ Toyota นะฮะนี่คือเจ้า Subaru BRZ นะผม เป็นเครื่อง 2,000 เหมือนกันนะผมเป็นเครื่อง 2,000 เหมือนกันนะผมบ็อกเซอร์นะบ็อกเซอร์นะผมสูบนอนนะฮะ ของตรงของแต่งก็โอ้โหหลายแสนนะผมวันนี้ คุ้มอีกแล้วคันนี้เปิดราคาไว้แค่ 1,390,000 บาทนะผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีเหมือนเดิมนะฮะเบรกเบิกล้อเลอมาครบนะผม มาครบนี่ก็สเกิร์ตข้างรอบคันเป็น pure carbon เหมือนกัน ครอบข้าง pure carbon นะผม ตรงนี้ STI ภาษีเต็ม โอ้โห สีแดงนี้เงาเงาฉ่ำๆเลยนะผมบอกเลย สุดจัดสุดจัดสุดจัดอ้าวโห ดูสีนะ เงาฉ่ำไฟท้ายเบิกใหม่ผมเป็นของเจแปนนะอันนี้ 17,000โอ้โห ดูแต่ละอย่างของเขานะผม ไม่ธรรมดาแล้วก็แต่งสไตล์ clean นะผมคันนี้นะ น่าขี่น่าขับน่าใช้ผมเป็น4ที่นั่งท่อ JTC นะผมไทเทเนียมนะเดินตั้งแต่เฮด 1,390,000 บาทคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะผม นี่ฮะยังมีสต็อกอีกมากมายผมแต่ว่าก็ยังรับซื้ออีกเพิ่มอีกเยอะนะผมใครต้องการขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีอ่ะขอบคุณพี่ต้นแล้วก็พี่หมีอีกครั้งหนึ่งนะผมโอเคพี่ขอให้พี่ต้นแล้วก็พี่หมี รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ